สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมในช่อง PNT นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสร้าง เอ่อ ฟาร์ม อะไรนะที่เกี่ยวๆกับกระบองเพชร โอเคนะครับ ผมก็จะสร้าง แล้วก็นี่ครับ ได้ไผ่มาจากป่า jungle ผมไปหาทะเลทรายที่ไกลมากๆเลยฝั่งนู้นครับ แล้วก็ไปผ่านป่า jungle แล้วก็จะได้ได้ไผ่มา แล้วก็ได้อะไร cocoa bean แล้วก็ได้นกแก้วมาด้วย แต่ว่าเสียใจมากๆ เพราะว่าผมได้ถือดาบแล้วก็กดควันนกแก้วตาย ฮ่าฮ่า แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหามาใหม่ ก็เริ่มจาก อืม แซมแซมอยู่ไหนวะ ผมได้ถอดชุดเกราะเพราะว่ามันใกล้จะพัง มันยังไม่มีซ่อมแซม เดี๋ยวผมมีแล้วนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่มีของที่จะไปหาแลก เอเมอรัลด์หรือมรกตโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนจากดินเป็น เอ่อ cobblestone อะไรเนี่ย เป็นหินอะ แล้วก็ต่อจากพื้นนั้นไปสองบล็อกนะครับ แล้วก็วางตัด เอ่อ ข้างล่างเอาออก แล้วก็วาง sand ข้างบนบล็อกแข็ง แล้วก็เว้นไว้หนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็ต่อออกมาแล้วก็ต่อมาข้างหลังยาวๆเลย เออ ผมอยากกระโดดทำไมเนี่ย แล้วก็ต่อมาเลย แล้วก็ต่อ ต่ออีกมาสองบล็อก แล้วก็ต่อมา แล้วก็ต่อมาอีกสองบล็อก แล้วก็ต่อมายาวๆ ทำแบบนี้นะครับจนหมดทั้งพื้นที่เราของเรา แล้วก็เราจะขุดบล็อกเว้นบล็อกครับ เพื่อเราจะวางทราย ขุดบล็อกเว้นบล็อก วางน้ำนะครับ ฝั่งสุด เอ่อ ยังไง ฝั่งสุดฟาร์มของเราอะ วางน้ำแล้วก็วางให้หมดเลย แล้วก็รอว่าน้ำอะไรมาจาก มาถึงฝั่งไหน วางมันสุดแนวเลย เมื่อวางน้ำเสร็จแล้วก็ เอ่อ มาดูกันครับว่าน้ำมาถึงจุดไหน สำหรับผมตอนนี้ผมใช้เป็น เอ่อ ผมจะขุดตรงนี้เพื่อจะวางเป็น เป็น เป็นน้ำแข็ง บล็อกน้ำแข็ง เพราะว่าผมได้ไปฝั่งข้างฝั่งหน้าบ้านน่ะ แล้วไปเป็นพันกว่าบล็อก แล้วก็ได้ไปเจอภูเขาน้ำแข็ง แต่ไม่ได้เจอทะเลทราย ทะเลทรายอยู่ฝั่งหลังบ้านของผม ถ้าคนไหนที่ไม่มีน้ำแข็งก็ขุดฝั่งนี้หนึ่งบล็อก แล้วก็ขุดต่ำไปลงไปอีกหนึ่งบล็อก แล้วก็ขุดให้น้ำมันไหลลงมาเลยครับ ก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ว่ามันแค่ต้องขุดบล็อกลงไปอีกหนึ่งระดับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ เอ่อ อ๋อ ทำเป็นแผ่นเหยียบนะครับ เพื่อจะเอามาวางไว้บนน้ำแข็ง แล้วก็วางน้ำในฝั่งถัดไปของบล็อกน้ำแข็ง เพื่อจะให้น้ำไม่ทะลักไปฝั่งข้างหลังที่เรามีน้ำอยู่แล้ว โอเคนะครับ วางทรายเสร็จแล้วนะครับ เราขั้นตอนต่อไปก็ วางกระบองเพชรได้เลย วางไปเลย โอ้ วางกระบองเพชรให้หมดเลยนะครับ แล้วนะครับ เราก็ ต้องต่อตัวขึ้นมา ข้างบนที่สูงนะครับ แล้วก็วางสตริง ที่บน กระบองเพชรนะครับ ที่ตรงเล็งไปที่กระบองเพชร แล้วก็วางสตริง หรือว่าเส้นใยนั่นแหละครับ กดวางไปแล้วก็มันจะ มีเส้นใยขึ้นมาให้ แล้วเราก็สามารถวาง ทรายชั้นต่อไปได้ โอเคนะครับ แล้วก็ ทำแบบนี้แหละครับ ทั้งหมด ในฟาร์มเลยครับ วางมาใกล้จะหมดแล้วเหลือทรายอยู่ สอง ก้อน ผมก็ ทรายผมก็มีอยู่แค่นี้ ก็เดี๋ยวค่อยจะ ว่าจะค่อยจะไป ขุดทรายมาใหม่นะครับ สำหรับคนที่ จะทำกว้างๆก็ทำได้ หรือว่า จะทำหลายชั้นก็ทำได้นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เราสามารถทำกี่ชั้นก็ได้ครับ ตามความต้องการของเราเลย แต่ตอนนี้ของผมทรายของผมหมดแล้ว แล้วก็ผมก็ เอ่อ เดี๋ยวค่อยไปขุดเบื้องเพิ่ม แล้วค่อยมาทำในเบื้องหลังหรือหลังไมค์นะครับ เอ่อ ก็สำหรับวันนี้ก็ มีไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ได้มาสอนสร้างฟาร์ม กระบองเพชรให้ทุกคนแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปทำเป็นโบนมิลนะครับ ในฟาร์มสาหร่ายของผม ตอนนั้นมันก็ใช้ได้นั่นแหละครับ แต่ว่า มันจะค้างหรือว่ามันจะเสียงดังหรือว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ ผมก็เลย เอ่อ จะทำเป็นฟาร์มกระบองเพชรแทน ขอบคุณครับ